สวัสดีค่ะ ตำข้าวโพดของพี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือตำข้าวโพดตำไทยเนาะ ตำข้าวโพดใส่หมูยอใส่ปูนะคะ อันนี้ก็จะทำครบรสจะออกเป็นสามรสนะคะ ก็จะมีเผ็ดกว่าปกตินิดนึงนะคะ อันนี้ตำไทยเนาะ แล้วพี่ก็ตกแต่ง ผักให้น่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาชิมให้ดูนะทุกคน อันนี้จะเป็นสามรสนะคะ เอามายั่วทุกคนนี่แหละ ทำตอนสามทุ่มเนาะ เสร็จประมาณสี่ทุ่มแล้ว <laughs> อันนี้จะใส่ข้าวโพดทีหลัง แล้วเขาก็ก่อนจะตักขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวโพดเขาแตกเนาะ โอเค อันนี้ถ่ายเลยในการจัดจานนะคะ เป็นไอเดียได้นะคะ ทุกคนเอาที่ว่าสามรสที่ว่าทุกคนชอบเลยเนาะ ตำแบบนี้ตำได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำไทยหรือว่าตำใส่ปลาร้าก็ได้เนาะ แล้วแต่แต่ท่านใดชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยอันนี้ตามสั่งเราได้เลยเนาะ ข้าวโพดกูก็จะใส่ทีหลังอย่างนี้เลย เป็นชิ้นคำโตๆ เอามายั่วทุกคนค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ อันนี้หมูยอทุกคน แต่ปุ้ยก็จะหั่นแบบนี้เนาะ เอาพอดีคำนะคะ ปุ้ยใช้พริกแห้งนะคะ มะนาวประมาณลูกครึ่งเนาะ ครกนี้